โอเคค่ะวันนี้มาร่วมงาน GDH รู้สึกยังไงบ้างคะ
ครับก็รู้สึกเป็นเกียรติมากครับเพราะว่าเหมือนกับเป็นงานที่ line up สำหรับงานปีหน้าของ GDH เนาะผมก็มาในฐานะที่เคยร่วมงานกับ GDH 5 ปีที่ผ่านมาก็ ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วว่าแบบฉลาดเกมโกงอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็เลยรู้สึกว่าเราจริงๆเรารู้สึกตื่นเต้นที่วันนี้ได้มาเพราะว่าเราจะได้รู้ว่าผลงาน GDH ในปีหน้าเนี่ยมีอะไรบ้างครับ
แล้วหลังจากนี้เรามีแผนจะร่วมงานกับ GDH อีกไหมคะ
ผมมาอยากร่วมอยู่แล้วผมมาอยากร่วมอยู่แล้วแต่GDH ผมไม่รู้ว่า GDH อยากร่วมงานกับผมหรือเปล่าก็นั่นแหละครับ ผมไม่ได้พูดเพื่อดราม่าอะไรนะผมพูดเล่นนั่นแหละครับก็หวังถ้ามีโอกาสก็อยากร่วมงานแน่นอนครับผมเพราะว่า GDH เขาเป็นหนึ่งในบริษัทที่แบบผลิตภาพยนตร์ออกมาแบบตัว top ของประเทศไทยอยู่แล้วครับ
อืมค่ะอย่างตอนนี้งานที่จีนเป็นยังไงบ้างคะ
ตอนนี้เหรอครับตอนนี้ต้องเลื่อนไปแบบอย่างไม่มีกำหนดเลยครับเพราะว่าสถานการณ์โควิดนี่แหละ
เรามีถ่ายอะไรอยู่บ้างคะที่จีนตอนนี้
ตอนนี้ไม่มีครับตอนนี้ไม่มีตอนนี้อยู่ที่ไทยยาวเลย
อ๋อไม่มีเลย อืมไม่ได้มีอะไรที่ค้างอยู่ใช่ไหมคะ
ตอนนี้ไม่มีครับตอนนี้ยังไม่มี
อืมแล้วหลังจากโควิดค่ะเรามองว่าแบบงานในจีนของเราจะเป็นยังไงต่อไปคะมันต้องมีการรับมือเปลี่ยนแผนยังไงบ้างคะ
จริงๆเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องที่ผมก็คาดการณ์ไม่ได้เหมือนกันเนาะคือถ้าเกิดว่าสุดท้ายแล้วผมรู้ว่า worst case เลยไม่มีงานที่จีนเลยก็คงทำงานที่ไทยไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะรู้สึกว่ามันสามารถไปได้อะไรเงี้ยครับ
ค่ะแล้วอย่างแผนที่แบบอยากไป go inter ฮอลลีวูดอะไรอย่างนี้ก็ต้องพักไปก่อนด้วยใช่ไหมคะ
ต้องเรียกว่ามันก็ต้องทำงานตามที่เรา ทำอยู่แล้วครับทำไปเรื่อยๆคือเราอาจจะยังไม่มีช่องทางที่ชัดเจนมากว่าเราจะไปยังไงเนาะแต่เราก็ต้องตั้งใจทำมันทุกงาน
แล้วอย่างงานที่ไทยอะ
ครับ
แล้วอย่างงานที่ไทยตอนนี้มันมีอะไร
มีครับก็เดี๋ยวปีนี้จริงๆก็หมดจริงๆก็จะหมดปีเลยนะก็จะมีถ่ายซีรีส์มัน2เรื่องครับก็น่าจะหมดละหมดปีครับผม
เป็นซีรีส์อย่างเดียว
เป็นซีรีส์ครับเป็นซีรีส์2เรื่องเลยครับ
เป็นแนวไหน
เป็นแนว ทั่วไปครับรัก comedy ครับผมแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็จะเป็น thriller หน่อยๆครับ
ตอนนี้ก็ต้องโฟกัสกลับมาที่งานที่ไทยมากขึ้น
ใช่ครับ
แล้วอย่างเอเจนต์ที่จีนอย่างนี้เขาว่ายังไงบ้าง
ก็จริงๆเหมือนกับสุดท้ายแล้วมันเป็นสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้เนาะเขายังไม่ได้พูดอะไรมาผมรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าทุกอย่างมันคลี่คลายที่นู่นแล้วผมว่าเดี๋ยวน่าจะได้ยินการติดต่อมาอีกรอบครับ
สุดท้ายอวยพร GDH หน่อยค่ะ
ครับ ก็ ครบรอบ5ปีแล้วนะครับผมก็ยินดีด้วยนะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าบริษัท GDH จะสามารถผลิตภาพยนตร์ไทยเนี่ยออกมาได้ดีทุกเรื่องแน่นอนครับผมก็ขอบคุณที่เชิญผมมางานนี้ครับแล้วก็ยินดีด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ตั้งเลย